สวัสดีครับ Microsoft Excel อี พี ที่ สิบเก้า นะครับ เป็นเรื่องของเป็นภาคต่อนะครับ ภาคต่อของ อี พี ที่ สิบแปด เป็นในเรื่องของตารางคะแนนที่มีการจัดเรียงโดยอัตโนมัติทันทีที่เรา ใส่สกอร์ของการแข่งขันกีฬาเข้าไปนะครับ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องไปใช้คำสั่ง Data ไปกดคลิกนะครับ กดคลิกเพื่อใช้คำสั่ง Data อะไรแบบนี้ไม่ต้องนะครับ หรือไม่ต้องใช้ macro ด้วยนะครับ เขาจะไปโดยอัตโนมัติ อันนี้เป็นเนื้อหารวมๆของ อี พี สิบแปด นะครับ ทีนี้ผมจะมามาเจาะรายละเอียด ในแต่ละส่วนนะครับ เราจะเริ่มส่วนแรกนี้ก่อนก็คือส่วนของการใช้ conditional formatting นะครับ มา ทำการ format ครับ อย่างกรณีตัวอย่างนี้ก็คือว่าถ้าหากว่าทีมชนะก็เป็นสีเขียวนะครับ ถ้าทีมแพ้ก็เป็นสีแดง นะ ถ้าเสมอกันก็ยังเป็นสีดำทั้งคู่นะครับ โอเค ครับก็ประมาณนี้ทีนี้ก่อนหน้านี้ ผมมีการเคยใช้ conditional formatting ในการ สอนการใช้งานอยู่เหมือนกัน แต่ว่ามันจะเป็นอีกตัวหนึ่งครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ รู้สึกว่าจะอยู่ใน อี พี ที่ สิบสี่ นะครับ เรื่องการ เปลี่ยนสีของเกรดนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดู ตัวนี้ครับ ก็คือว่า เขาจะใช้ตัวเขาเองเนี่ย ตัวตัวอักษรของเขาเองเนี่ย เป็นตัวกำหนดว่า เขาจะเปลี่ยนเป็นสีอะไรนะครับ ตามตาม conditional formatting ซึ่งเราเซตขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมให้ดูรายละเอียดนะครับ manage rule เข้ามาตรงนี้นะครับ นี่คือ rule ของ ของของอ่า worksheet นี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูครับ this worksheet เราจะพบว่าเนี่ยมันมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ก็ หก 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 rule นะครับ กดกด หก ข้อ แต่เราจะคลิกมาสักข้อหนึ่งลองดู เห็นไหมครับเขาจะมาตรงนี้เขาจะใช้ข้อที่สองตัวนี้นะครับ มาใช้ตัวตัวที่สอง แต่ว่าใน ที่เราจะมาทำกันวันนี้เนี่ยจะใช้ตัวนี้นะครับ จะใช้ตัวนี้เป็นหลัก จะไม่ใช่ตัวนี้ เพราะตัวนี้เขาจะ format ตามค่าของเขา แต่ตัวนี้จะ format ตามค่าของสิ่งอื่นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ครับ โอเค ปิดไปเลยครับ โอเค ทีนี้เราก็กลับมาที่ worksheet ที่เราจะเรียนกันวันนี้นะครับ คือตัวนี้ เดี๋ยวเราไปดูก่อนว่าที่ผมทำเอาไว้เนี่ย มันเป็น conditional formatting แบบไหน เรามาดูกัน manage rule this worksheet คลิกมาสักอันหนึ่ง เห็นไหมครับ เมื่อตอนที่ใช้เกรดเราใช้ตัวนี้ format grade แต่ตอนนี้เราจะใช้ตัวนี้ เพราะว่าอะไร เพราะว่า เรา เราจะ format ตัวนี้ ตัวนี้นะครับ แต่เราไม่ได้ใช้เงื่อนไขของตัวเขาเอง เราใช้เงื่อนไขตรงนี้ อ่าเพื่อจะ format ตัวนี้นะครับเห็นไหมมันแตกต่างกันกับตัวอย่างที่แล้วนะครับ นะครับ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะครับ โอเค cancel ตัวนี้ปิดไปเลยครับ อ๋อผมต้องเคลียร์เคลียร์ format เดิมทิ้งก่อน แล้วเรามาทำกันใหม่ทำด้วยกันนะครับ clear rule clear rule from entry sheet ก็คือว่า clear rule ออกจากชีตนี้ไปเลย ปึ๊บ เรียบร้อยครับ ออกมาเป็น ดำๆแบบนี้ ทีนี้เรามาเริ่มกันเลยครับ อันดับแรกเราทำฝั่งนี้ให้เสร็จก่อน ถ้าชนะก็คือตัวนี้มากกว่าตัวนี้ให้เป็นสีเขียว แต่ถ้าแพ้ก็ให้เป็นสีแดง เราต้องทำทีละฝั่งครับทำฝั่งนี้ก่อน โอเค new rule ครับ เลือกตัวนี้เข้ามา ใส่เท่ากับ เท่ากับ ไม่ใช่ เท่ากับ ตรงนี้ เรียกอะไร ดี สาม นะครับ ดี สาม มากกว่า อี สาม อ่า ต้องใส่ค่าค่าดอลลาร์คือเราจะ fix fix คอลัมน์นะครับ แต่ว่าไม่ไม่ไม่ fix ไม่ไม่ไม่ fix row row ให้มันเลื่อนมาได้ เราใส่ตรงนี้ทีเดียวเนี่ยมันจะทำงานทุก ทุก row เลยในในใน range นี้นะครับ ทุกแถวใน range นี้นะครับ ก็ format ไป format เป็นสีเขียวแล้วกัน สีเขียวปั๊บ โอเค โอเค อ่า ไปแล้วครับ เห็นไหมเขียว คลิกข้างนอกให้ดูก่อน อ่า ไปแล้วนะ ทีนี้เรามาเลือกอีก สร้าง rule ใหม่ขึ้นมานะครับ สร้าง rule ใหม่ขึ้นมา เหมือนเดิม ก็มาตรงนี้ก็ เท่ากับ e สาม น้อยกว่า ทีนี้น้อยกว่า เอ้ย ไม่ใช่ e สาม ผิดดิต้อง d สาม d สาม น้อยกว่า e ต้องใส่ fix ด้วย e สาม ครับ ถูกนะ สูตร format เป็นสี แดง โอเค ปั๊บ เรียบร้อยแล้วนะครับ คู่นี้เสมอ ยังดำอยู่ ชนะ เขียว เสมอ ดำอยู่ แพ้ นะครับ นิวคาสเซิลแพ้ ก็เป็นแดงครับ โอเคนะ ตรงนี้ถูกต้องหมดเลยครับ ทีนี้เรามาทำฝั่งนี้อีก เหมือนกันเลย หลักการเดียวกันนะครับ เพียงแต่ ถ้าสีเขียวก็คือตัวนี้มากกว่าตัวนี้ เนี่ย คอลัมน์ E ต้องมากกว่าคอลัมน์ D ถึงจะเขียว แต่ถ้าคอลัมน์ E น้อยกว่าคอลัมน์ D ก็ให้เป็นแดงนะครับ ส่วนเท่ากับไม่ต้อง เพราะถ้าไม่ตรงตามสองเงื่อนไขนี้ก็ ไม่ตรงตาม rule นี้ก็คือให้เหมือนเดิม ก็คือเป็นดำเหมือนเดิม โอเค เรามาเลือกกันเลยครับนะครับ conditional formatting แล้วก็มาที่ new rule นะครับ มาที่ตัวนี้ ใส่เท่ากับ เท่ากับทีนี้ก็กลับกัน จากเมื่อเมื่อเมื่อก่อนหน้านี้ด้านซ้ายเราเอา D มากกว่า E ทีนี้เราเอา E มากกว่า D บ้าง E สาม มากกว่า D สาม E สาม มากกว่า E สาม มากกว่า D สาม นะ format ให้เป็นเขียว ปั๊บ โอเค โอเค ปั๊บ ต่อเลยสร้าง new rule ใหม่ไม่ต้องเลือกแรงใหม่ก็ได้นะครับ new rule ใหม่ range เดิมเหมือน range ยังคงเดิมนะครับ ก็มา ทีนี้ E สาม น้อยกว่า D สาม นะครับ เท่ากับ E สาม น้อยกว่า D สาม ถูกต้องไหมสูตร ถูกต้อง โอเค format เป็น สีแดง โอเค โอเคอีกที เรียบร้อย อ่า เรียบร้อยนะครับ ก็เป็นไปตามนี้นะครับ แข่งในบ้านตัวเองส่วนใหญ่จะชนะ ถ้าไปเยือนทีมอื่นส่วนใหญ่จะแพ้ก็ค่อนข้างจะ คล้ายๆของจริงหน่อย แต่ว่าตัวเลขทั้งหมดนี้ผมทำขึ้นมาเองนะครับ ไม่ไม่สมมติสมมติขึ้นมา ไม่ใช่เอาเอาผลการแข่งขันจริงมานะครับ ทีนี้มีของแถมอันนึงนะก็คือว่าใน range นี้นะครับ ผมบอกผมจะตั้งว่าถ้า เป็นค่าลบนะครับ เป็นค่าลบ เอาเอาเซลล์มันเองเลยนะครับ ถ้าเซลล์มันเองเนี่ยเป็นค่าลบก็ให้มัน ติดลบแบบเนี้ยก็ให้เป็นตัวอักษรแดงแล้วกันนะครับ ก็มา new rule ทีนี้มาตัวนี้ได้เลยเหมือนเดิมนะครับ ไม่ไม่ใช่มาตัวข้างล่างแล้ว ตัวนี้ถ้า cell value นะ less than อ่า less than than ศูนย์แล้วกัน format สีแดง โอเค โอเค เรียบร้อยครับ ก็ประมาณนี้ครับนะครับ ก็ประมาณนี้ก็ในส่วนของการใช้ conditional formatting นะครับ conditional formatting มาปรับแต่ง หรือเราจะปรับตัวนี้เป็น ให้ตัวตัวเข้มหนานะครับ ชนะเป็นเข้มหนาสีดำเหมือนเดิม แต่ว่า อพอแพ้นี่ให้เป็นสีเทาๆจางๆแล้วกันก็ได้ได้ครับ แล้วแต่ไอเดียเราเลยนะครับ ก็ทำได้ทั้งนั้นนะครับ เอาไปปรับใช้ได้กับทุกอย่างนะครับ ก็เดี๋ยว อี พี ต่อไปนะครับ อี พี ที่ ยี่สิบ ก็น่าจะนำไปสู่ แท็บนี้แหละครับ แท็บของการเอาเอาค่าที่เรา input ไปเนี่ย นะครับ เข้ามาสู่การ คำนวณในในหลังบ้านตรงนี้ในชีตหลังบ้านนะครับ ก็ตั้งแต่ตรงนี้เลยเราจะไล่ไปนะครับ ถ้าจบใน อี พี ยี่สิบ ได้ก็จบ ถ้าไม่จบดูนานเกินไปก็ผมจะเพิ่มเป็น อี พี ยี่สิบเอ็ด นะครับ ติดตามกันต่อด้วยนะครับ จะได้ เข้าใจ ตารางทั้งหมดได้อย่างชัดเจนเลยทีนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวติดตามคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ ฝากทุกท่านช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดการรับชม clip ใหม่ๆ และใน Chill Trick Channel ของเรายังมี clip ที่น่าสนใจอีกหลาย clip ให้รับชมกันครับ เจอกันใหม่ใน clip หน้า ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ